สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Micro System นะครับนำเสนอชุดกล่อง All in One ในรถ Mercedes-Benz E-Class นะครับวันนี้ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมา ทดสอบให้ดูว่าการใช้ CarPlay เป็นแบบไหนนะครับ Android Auto ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ ทดสอบ ตัว iOS ก็คือ CarPlay เลยแล้วกัน ครับ ออกไปหน้าหลักก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือหน้าหลักของรถปกตินะครับ Mercedes-Benz E-Class ตัวนี้นะครับ เราจะ control โดย ได้ control ตรงกลางตัวนี้นะครับ หรือ Magic Control ตัวนี้หมุนไป นะครับ โอเค อันนี้คือสมมุติเราใช้รถปกติเลยฟังวิทยุปกตินะครับ ปรับเพิ่มเสียงปกติ ให้เรามากดตัวนี้ครับ ถ้าเราจะเข้าหน้า All in One นะครับ ให้เรามากดย้อนกลับ 3 วิค้างไว้ แล้วหน้าจอก็จะตัดเข้ากล่อง All in One ที่เราติดตั้งเพิ่มไปนะครับ แบบนี้ ผมทำการเชื่อมต่อ CarPlay ไว้แล้ว ผมคลิกเข้าไปเลย นี่ครับ หน้าตา CarPlay นะครับ ก็จะมีแมปแล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ ตัว CarPlay ยอมรับที่จะให้เล่นในหน้า CarPlay ครับ คือมันจะแอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้ อ้างอิงจากมือถือเรานั่นแหละนะครับ เดี๋ยวลองเข้า Google Map นะครับ ค้นหา ที่ทำงาน กดนำทางไปเลย พร้อมกับฟัง แอปเพลงต่างๆ ไปได้ด้วยนะครับ ควบคู่ไปด้วยกันได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเพลงเราก็เลือกฟังได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมออกก่อน ฟังไม่ได้ มันอัดวิดีโออยู่นะครับ ก็เลยฟังไม่ได้ อันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ CarPlay โอเค ประมาณนี้ครับ กดเข้ากดออกคือตัวนี้นะครับ ถ้าจะออกหน้าหลักรถก็ ย้อนกลับ3วิ อันนี้คือหน้าหลักรถ ถ้าจะเข้าก็ย้อนกลับอีก3วิ อย่างนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้เขาติดกล้องถอยไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยเขา ทีมช่างทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือกล้องถอยพร้อมเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์คือมากับรถอยู่แล้วนะครับ กล้องถอยลูกค้ามาติดเพิ่ม เนี่ยครับ เวลาหมุนพวงมาลัยเส้นก็หมุนตามนะครับ นี่ครับประมาณนี้ โอเค Mercedes-Benz E-Class ครับคันนี้ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดกล่อง All-in-one บวกกล้องถอยของ Mercedes-Benz E-Class คันนี้ ทีมงาน High Tech Micro System นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ